สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เราจะมายืนยันนะครับนักเตะ Epic ที่จะเข้ามาในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนที่ แปด สองพันยี่สิบสี่ นะครับหลังจาก เก้าโมงเช้านะครับก็ Epic ของแพ็คอาทิตย์อ่าแพ็คเบลนินี่แล้วกันนะครับจะหายไปนะครับแต่แพ็คนี้จะเข้ามาทดแทนนะครับมีนักเตะสามคนประมาณนี้เลยนะครับที่จะเข้ามานะครับมายืนยันให้นะครับค่าพลังอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้ผม ทำค่าพลังขึ้นมานะครับทุกคนนะต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าตัวไหนจะมี skill พิเศษบ้างแล้วก็ ตัวไหนจะได้ค่าพลังตันประมาณเท่าไหร่บ้างส่วนตัวผมว่าอาทิตย์นี้ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับดูจากรายชื่อหรือว่าหน้าตาของ Epic สัปดาห์นี้นะส่วนตัวผมน่าจะข้ามแต่ถ้าใครเป็นแฟน เอ ซี มิลานนะครับผมว่าไม่ควรพลาดจริงๆครับ โดยคนแรกที่เข้ามานะครับขอเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับนั่นก็คือฮิเดโตชินากาตะนะครับผมคนนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักนะครับก็เป็น Epic ตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เก่งมากนะแต่ว่าสามารถเอาไว้เล่นพวกอีเวนต์ได้เยอะนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับผม ก็หลายคนอาจจะอยากแบบสายแบบสะสมของแปลกหรือว่าแบบว่า Epic หรือว่าตำนานแปลกๆนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยได้แบบว่า ชื่อเสียงโด่งดังมากนักนะหลายคนอาจจะไม่รู้จักส่วนตัวผมก็ถามว่ารู้จักไหมก็ไม่ได้รู้จักมากแต่ว่าก็คุ้นหูแล้วกันนะครับไปไปตัวต่อไปครับตัวตรงกลางครับนั่นก็คือหลุยส์กอต้านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจะค่าพลังมากสุดในสามตัวนะส่วนตัวผมคิดว่าใครที่เป็นแฟน เอ ซี นะ ที่กำลัง full team เอ ซี กำลังแบบสะสมนักเตะ เอ ซี นะครับก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับสำหรับกอต้าล่างนี้ครับ และก็ตัวสุดท้ายครับตัวต่อไปนะนั่นก็คือโรเบโตโดนาโดนี่นะครับนั่นก็คือนักเตะที่เคย อ่ามันจะมีแพ็คที่เคยมาแจกไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแต่ว่านั่นเป็น Epic ธรรมดาไม่มี booster นะซึ่งครั้งนี้มานะก็มี booster มาให้ต้องมารอดูครับว่าค่าพลังจะตันขนาดไหนแล้วก็จะสุดขนาดไหนนะขนาดตัวแจกตัวนั้นนะคือเปิดบอลแม่นใช้ได้เลยนะสำหรับตัวแจกการ์ดนั้นนะมาดูการ์ดนี้ครับว่าจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนต้องมารอชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ ก็มานี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับอ่ะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยวันนี้ด้วยหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดชื่อนักเตะอ่านผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยวันนี้ด้วยใครชอบคลิปนี้ก็ติดตามกันไว้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับขอบคุณครับ